สวัสดีครับ วันนี้ก็ มีโอกาสได้ไปเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ ไปหาซื้อ เรียกว่าปลั๊กสามตาแล้วกันนะฮะ ก็ปกติตัวเก่าผมเป็นอย่างเงี้ยฮะเนี่ย ตัวเก่าที่ผมมีอยู่ครับ ก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วปรากฏว่ามันไม่ตอบโจทย์ ชีวิตปัจจุบันนะ ถึงแม้จะสาย จะยาวไป แต่ว่าเราต้องการที่มันมี หัวชาร์จสมาร์ทโฟนต่างๆนะครับ ก็เลย ไปหาซื้อก็ได้นี่มาครับ ยี่ห้ออะไร Addict นะ ก็แปลกดีครับ ก็เสียบหัวไฟบ้านได้2หัว เสียบหัวไฟบ้านได้2หัว แล้วก็ สามารถจะเสียบiPhone iPad สมาร์ทโฟนต่างๆนะครับ ก็ลองดู เห็นเขาบอกว่าจะมีแอมอะไรบอกไว้ด้วย ก็ 950 บาทครับ เนี่ย อันนี้นะฮะ ลด 20% ก็ลองดูเสียบ ใช้งานดูครับ เพราะว่าหัว เสียบสายต่างๆ มันก็ จำเป็นต้องใช้อยู่เยอะครับ เสียบ ก็มีสัญลักษณ์ขึ้นมาบอกให้ insert USB หาสายครับ หาสาย insert USB เสียบเจ้าตัวนี้ก่อนแล้วกัน นี่ครับ เป็น เครื่อง Xiaomi ที่ไม่มีซิม แล้วก็ปิดอยู่ ครับเสียบครับ เสียบข้างท้ายนะครับ มีอยู่8ปลั๊ก8หัวเลย เสียบเข้าไป ตัวที่1โอ้เสียบแล้วครับ เป็น1โวลต์ ดูนะฮะ มันจะไม่เห็นนะฮะ แต่เขียนว่า1โวลต์ นะ1โวลต์ ทีนี้ผมเอาตัว iPad ของผม ตัวใหญ่มา วางเข้าไป นี่ก็ต้องหาสายหน่อย สาย iPad ใหญ่ อยู่ไหนล่ะ สาย iPad เอาสาย iPad ตัวนี้ก่อนดีกว่าครับ iPad แบบหัวเล็กดูนะครับหัวเล็ก iPad หัวเล็ก ตัวนี้ครับ iPad หัวเล็ก เดี๋ยวลองเสียบดู เสียบนะครับผมเสียบ ข้างใต้ ดูว่ามันจะขึ้นกี่โวลต์นะครับ ดูขึ้นกี่โวลต์นะเสียบ ก็เป็น1โวลต์เหมือนกันครับ โอ้5โวลต์ เป็น5โวลต์เหมือนกันอ่ะ เนี่ยครับก็ เสียบอันนี้ก็ มีปลั๊ก สำหรับเสียบ เครื่อง Mac เสียบเข้าไปอีกเอา โอ้โหตอบโจทย์ดีจัง เสียบ ครับ เอาเสียบอีก เอา เสียบไอ้นี่ครับ โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน Android เอาเสียบเข้าไปอีก โอ้โห เรียกว่าสนุกสนานเลยชาร์จกันเข้าไป ชาร์จกันเข้าไป ชาร์จกันเข้าไปฮะ ชาร์จกันเข้าไป โอ้โหไม่เสีย ดีใจครับที่ซื้อมา เสียบ โอ้โห ติดเลยครับฟึบ โอ้โหมีความสุขเลยครับก็ขอรีวิวนะครับก็ปลั๊กสามตาไม่ใช่สามตาปลั๊กสำหรับสมาร์ทโฟน iPad และ ปลั๊กไฟบ้านนะครับดีมากนะ8หัวสำหรับชาร์จ สมาร์ทโฟน iPhone iPad Android ครับขอบคุณครับ